สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกย่างมื้ออยู่มื้อนี้ จูลี่เลยบ่ได้ออกไปทางใดดอกค่ะ ฝนหยุดแล้ว ก็บ่เชิงหยุดดอกค่ะ ก็ยังพอรินๆ อยู่ จูลี่เลยว่าสิออกมาเลาะหลังบ้านนิดนึงดอกค่ะ บ่ได้ไปทางใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เลาะหลังบ้านนี่คือพาพี่น้องออกมาสูดอากาศค่ะ อยู่แต่ในบ้านหลายก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเลาะนำกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งดูว่าหลังบ้านสิมีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ที่แน่ๆ ก็มีแต่ป่าละนี่ค่ะ ปู้นข้างหลังนะพี่น้องเบิ่งเอา อันนี้สิแม่นเห็ดหยังน้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันดูเฮาอะ ใหญ่เติบอยู่ค่ะ นี่ เห็ดหยังบุนี่ ปู้นพี่น้อง ด้านหลังเป็นกีบสีน้ำตาล ด้านหน้าก็สีน้ำตาลค่ะ จูลี่บ่แน่ใจดอกว่ามันเห็ดอีหยังค่ะ บ่เคยเก็บเนาะพี่น้องเนาะ นั่น อันนั้นก็เห็ด เห็ดคล้ายๆ เห็ดน้ำหมากอยู่ค่ะ นั่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เบิ่งหลังบ้านจักหน่อยแน่ค่ะพี่น้อง ฝนตก เข้าป่าบ่ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวเปียก ลุยเลาะนี่เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเบิ่งดูว่าสิพอมีเห็ดให้เฮาบ่ ป๊าดทิโธ โพดโพบักโมบักแตง เบิ่งเห็ดก้นครกค่ะพี่น้อง เห็ดก้นครก แต่ว่าเฒ่าแล้วล่ะ หรือว่าเพิ่นเอิ้นลัสโซล่าติพี่น้อง ปู้นเบิ่ง ใหญ่หลายค่ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่สิให้เบิ่ง ปู้นน่ะพี่น้องเอ้ย อุ้ย ใหญ่หลาย สอนหลาย ปู้นก็อีกดอกหนึ่ง ปู้นก็อีกสองดอก บ่แม่นดอกหนึ่งดอก สองสามดอกอยู่เลาะนี่ นี่ก็แม่น เฒ่าหมดแล้วเด้อค่ะ นี่ ปู้น ใหญ่หลายค่ะ ปู้นก็อีก เลยไปปู้นอีกสองดอกอยู่นำกัน มาทางพี้ก็อีกดอกหนึ่ง ทางปู้นน่ะ อีกหลายดอกอยู่ดอกค่ะ ทางปู้นก็ได้ปู้นน่ะ เอ๊ะ ซ่างบ่มีเห็ดมันปูซะเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งดีๆ กันนะ ถ้าเทียมันมีค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้จูลี่เลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนค่ะ เป็นตามีอยู่ค่ะ เห็ดก็ได้ แต่แฮ่งบ่เห็นมีดอกค่ะ อยู่เลาะหมู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งที่ให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ฝนก็ตกๆ หยุดๆ เย็นก็เย็นเด้ค่ะพี่น้อง หนาวหนาว ซั่นกะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเท่านี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย็นแล้วค่ะ มือชาแล้วค่ะ มือถือกล้องชาแล้ว อีกมือหนึ่งจกถุงไคอยู่ค่ะ อุ่นอยู่ มือถือกล้องนี่ชาแล้ว <laughs> สิเข้าบ้านแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย